สวัสดีค่ะ พวกเราสภานักเรียนโรงเรียนวัดหัวคุ้งสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพระนครศรีอยุธยาเขต1ขอเชิญชวนเด็กไทยเลิกใช้ถุงพลาสติก ตามประกาศเจตนารมณ์ของสภานักเรียนระดับประเทศ ในโครงการ TSC เชิญชวนเด็กไทยเลิกใช้ถุงพลาสติกค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงทิติมนต์มาถาวร ประธานสภานักเรียนโรงเรียนวัดหัวคุ้ง ประจำปีการศึกษา 2563 การประกาศเจตนารมณ์ตามข้อคิดเห็นประจำปีการศึกษา 2563 ความคิดเห็นที่ 1 การส่งเสริมให้เด็กไทยเลิกใช้ถุงพลาสติก ในหลายปีที่ผ่านมาปริมาณขยะในโรงเรียนวัดหัวคุ้งมีปริมาณมาก ในปีการศึกษานี้ทางสภานักเรียนได้ช่วยกันคัดแยกขยะและลดปริมาณการใช้ถุงพลาสติกดังนี้ค่ะ
ขอความร่วมมือคุณครูและนักเรียนแยกขยะก่อนทิ้งลงถัง โดยสภานักเรียนได้จัดเตรียมถังขยะไว้ตามจุดต่างๆ เพื่อให้นักเรียนได้นำขยะที่รีไซเคิลได้ ไปทิ้งลงถังเพื่อนำไปจำหน่ายและหารายได้เสริมต่อไป
ข้อ 2 สร้างข้อตกลงกับร้านค้างดใช้ถุงพลาสติกครับ
ให้นักเรียนทุกคนนำแก้วมาจากบ้านค่ะ ทุกวันศุกร์เราขอเชิญชวนให้ทุกคนลดใช้ถุงพลาสติกด้วยกันนะคะ โรงเรียนวัดหัวคุ้งขอขอบคุณค่ะ